ห่วย พ่อใหญ่จ้า ตื่นเถอะแม่ ลุกเถอะแม่ คือว่าอายุหลายขึ้น เป็นถึงความดันเบาหวาน ฟ้าวลุกไปหาออกกำลังกายเถอะแม่ เด็กน้อยก็ว่าปล่อยงัวเด้ เร็วๆ แม่นติ โอเค เดี๋ยวพ่อใหญ่สิลุกไปออกกำลังกาย จักหน่อยแบบว่าปล่อยงัวเนาะ ไปแล้ว มันสิยากอีหยัง ท่าออกกำลังกายของพ่อใหญ่ นี่แหละ ได้ไม้ลำปอ หรือว่าไม้แก้งดาก แบกแล้วก็ย่าง มีหลายท่า ย่างไปย่างมา ตี 5 ครึ่งฮอด 6 โมงเช้า ส่ำนี่ก็ว่ามันสุดยอดแล้วเด้ หลังจากนั้นก็มากระโดดตบ ซกลม เบิ่งบรรยากาศโลดยามมื้อเช้า ฮึบ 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 แล้วก็แล่นจ็อกกิ้งเบาๆ ที่สำคัญอายุหลายๆ ขึ้นจั่งซี้ ใช้การย่าง หาอุปกรณ์ถือ แกว่งแขน ถอยหลัง เดินหน้า ถือลักษณะแบบนี้นะครับ เฮ็ดให้ได้ทุกมื้อแบบนี้ มันก็สิดีขึ้นแหล้ว